ก็สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black Bear Channel นะครับผมแล้ววันนี้นะฮะอยู่กับผมนนท์นะครับแล้ววันนี้นะครับผมจะมาทำ reaction เพลงใหม่ของ RachYO นะครับผม รัชโยนี่ครับออกมาสองเพลงติดๆเลยนะฮะเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเป็นเพลงเทียบไม่ติดนะฮะแล้ววันนี้นะครับเพลงใหม่ที่ผมจะมาทำ reaction นั่นก็คือเพลงได้หมดนะฮะเออก็จะเป็นยังไงนะครับเพื่อไม่การไม่เสียเวลาแล้วกันก่อนไปชมนะฮะฝากกดไลค์และกด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็จะพร้อมแล้วไปรับชมเพลงใหม่ของ RachYO ชื่อเพลงว่าได้หมดพร้อมกันเลยครับผม
รัชโย come back
เย้
ดีแทรโคตรมา
วู้
ไม่ต้องบอกกู
รัชโย comeback
คนหล่อธรรมดา สาวๆเต็มแชท ไล่เทวดา ไอ้พวกที่ด่ากูแว้น
อ่า
กูไม่อยากเสวนา เพราะกูทำได้หมดทุกแนวเพลงทุกอย่างกูได้หมดเพลงเป็นเงินไอสัตว์กูได้หมดคำเหยียดย้ำเข้ามากูได้หมดสาวผมสั้นเข้ามากูได้หมดเพลงของกูยังอยู่และไม่หมดยังวนเวียนหัวมึงแบบไม่จบอยากให้ทราไปหากูได้หมดได้หมดกูทำได้หมดกูทำได้หมดมึงก็เห็นเพลงเดียวเพลงฟีดของกูว่ากูน่ะทำมันได้หมดโชว์รวยกันเต็มตาแต่ไม่มีปัญญาจะจ่ายค่าฟีดกูให้หมดรู้ดีในอกในใจอย่าปล่อยมันไว้คิดใหม่มั่งเพลงกูต้องอักขระชัดเจนกับคนไทยเองไม่ใช่คนลิ้นไก่สั้นแค่น้องให้หมดละคนที่ด่าที่เจจะ
วู้ อื้อหือ อ่า
play my game like professor บางคนด่าว่าเพลงกูลิเกก็แม่ยกกูเย็ดที่มึงเป็นแดนเซอร์ no Rolex no flexing แต่ผลงานกูสุดไกลแค่เพียงได้หอมรู้สึกฟอนเด็กบ้านนอกก็สุขใจ
วู้
สมองมึงโคตรดักดานเต็มยังประสานความโง่ที่กักเก็บด่าเพราะอ้างหลักการส่วนกูทำงานจนกูไม่หลักเจ็ดกูไม่โคตรจะเอียนพิมพ์เหมือนมึงเซียนแต่เสือกยังพรางตัวมึงควรเดินกลับไปเคลียร์ตามตารางเรียนรัชโยคำรัก
คิว คิว วู้
ดีแทรโคตรมา ไม่ต้องบอกกูแอค คนหล่อธรรมดา
คนหล่อธรรมดา
สาวๆเต็มแชท ไล่เทวดา ไอ้พวกที่ด่ากูแว้น กูไม่อยากเสวนา เพราะกูทำได้หมดทุกแนวเพลงทุกอย่างกูได้หมดเพลงเป็นเงินไอสัตว์กูได้หมดคำเหยียด้ย้ำเข้ามากูได้หมดสาวผมสั้นเข้ามากูได้หมดเพลงของกูยังอยู่และไม่หมดยังวนเวียนหัวมึงแบบไม่จบอยากให้ทราไปหากูได้หมดได้หมดกูทำได้หมดได้หมดแต่กูไม่พูดถึงเงินได้หมดแต่กูไม่พูดถึงทองกูจะเล่นคำพ้องที่มันซ้อนและสลับเอาไว้จับใจความจะชำนาญถึงฟองไม่ใช่จ่ายจุน้จ้านที่บ้านได้ประหยัดงานไหนที่ถนัดต้องเมียจับผัวต้องอยู่บ้านนอกก็มีดีให้ประจักษ์ทุ่งนั้นแล้วไอ้สับไม่ได้เป็นหนักหัวพ่องเลยเฮียมึงช้ำไปแต่เสไม่เก่งทำกิน
โอ โหโฟโคตรแบบ โคตรโคตรโคตรดี เย้เด้จ็อกเกอร์ วู โอ้ ย อ้ ขออีกที
ถึงฟอร์มไม่ใช่จ่ายจุนจ้านที่บ้านได้ประหยัดงานไหนที่ถนัดต้องเมียจับผัวต้องอยู่บ้านนอกก็มีดีให้ประจักษ์ทุ่งนั้นแล้วไอ้สับไม่ได้เป็นหนักหัวพ่องเลยเฮียมึงทำไปแต่ไม่เก่งทำกินปีไม่ค่อยแค่นี้กูยังเก่งยังบินอุปสรรคปัญหาแต่สองขาเย็นดีกูไม่อยากพูดเรื่องเซ็กที่กูไม่เย็ดมันจริงพวกเรายังไม่ปรารถนาจับต้องคำสอนสันดานมากวนอ่านหัดท่องเล่นคอนเสิร์ตเสร็จกูยังมีเซ็ตจะกลับห้องบอกสาวไว้ตามมาชนะขาอย่าขัดข้องนะสมองมึงโคตรดักดานแถมยังประสานความโง่ที่กักเก็บด่าเพราะอ้างหลักการส่วนกูทำงานจนกูไม่หลักเจ็ดกูไม่โคตรจะอินพิมพ์เหมือนมึงเซียนแต่สึกยังพรางตัวมึงควรเดินกลับไปเรียนตามตารางเรียนแต่กูมีตารางทัวร์
เฮีย โอ้โห วู้
ดีแทรโคตรมา
โย comeback
มันจะบอกกูแอคคนหล่อธรรมดา สาวๆเต็มแชท ไล่เทวดา ไอพวกที่ด่ากูแว้น กูไม่อยากเสวนา เพราะกูทำได้หมดทุกแนวเพลงทุกอย่างกูได้หมดเพลงเป็นเงินไอสัตว์กูได้หมดคำเหยียดหยามเข้ามากูได้หมดสาวผมสั้นเข้ามากูได้หมดเพลงของกูยังอยู่และไม่หมดยังวนเวียนหัวมึงแบบไม่จบอยากให้ทราไปหากูได้หมดได้หมดกูทำได้หมดบ้านเหรอกูได้หมดเงินเหรอกูได้หมด
ได้หมด ได้หมด
สาวสาวกูได้หมดครอบครัวกูได้หมดเพื่อนอะกูได้หมดมิตรภาพกูได้หมดและทุกอย่างกูได้หมดส่วนตัวมึงอะเดี๋ยวมึงได้จบไอสัตว์
เออสัตว์วู้
มึงพูดแต่มึงไม่ทำไง คนทำเขาไม่พูดไอ้เหี้ย มึงทำควยอะไรได้บ้างนอกจากด่าคนอื่นเนี่ยกูถามจริง มึงทำเหี้ยอะไรได้บ้าง ส่วนตัวกูนะกูทำได้หมดกูทำได้หมด
<laughs> โอ้โหเพื่อนๆเพลงนี้บอกเลยว่าเดือดสัสๆนะครับเดือดสัสๆเลยโอ้โหเพลงแบบคิวอะคิวแบบคิวคิวกระจุยนะโอ้โหเพลงนี้นะครับเราจะได้กลิ่นอายเพลงทำไม่ได้นะฮะซึ่งเป็นเพลงที่ด่าไอ้คนที่มันด่าเรานะฮะเออคนทำไม่พูดคนพูดไม่ทำไอ้สัสโอ้ยรัชโย comeback ของจริงนะฮะเดินจริงนะฮะจากเพลงที่แล้วนะฮะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างแบบค่อนข้างเยอะนะฮะไม่ไม่ใช่ไม่ดีนะแต่แบบว่าเขาบอกว่ารัชโยดูไม่เป็นตัวของตัวเองเลยเออเพลงเทียบไม่ติดใช่ไหมผมว่ารัชโยเขาต้องการที่จะออกจาก safe zone ตัวเองนะฮะลองทำอะไรใหม่ๆดูนะฮะก็ไม่ได้แย่นะฮะแต่ก็มีแฟนๆบางกลุ่มที่แบบว่าเฮ้ยอยากได้รัชโยคนเก่าอะไรแบบนี้อยากได้รัชโยเวอร์ชั่นทำไม่ได้วันนี้นะฮะรัชโยจัดมาแล้วโอ้โห รัชโย comeback ฮะโอ้โหสมชื่อจริง ผมบอกเพลงนี้เลยว่า flow รัชโยดีมากเพื่อนๆ flow โคตรดีเลยไอ้ท่อนเนี้ยเพราะกูทำได้หมดทุกแนวเพลงทุกอย่างกูได้หมดเพลงเป็นเงินไอสัตว์กูได้หมดคำเหยียดหยามเข้ามากูได้หมดสาวผมสั้นเข้ามากูได้หมดเพลงของกูยังอยู่และไม่หมดยังวนเวียนหัวมึงแบบไม่จบอยากให้แรปไอ้ห่ากูได้หมดได้หมดกูทำได้หมดโอ้ วู้ยิดแค่คือมันเป็นเพลงที่ฟังง่ายแล้วร้องตามง่ายเพื่อนๆแล้วเพลงแม่งเดือดอ่ะไอ้เหี้ยผม take เดียวเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงแบบไม่ตัดเลยช็อตเนี้ยยิดแค่คือมันเป็นคำที่แบบไอ้เหี้ยมันไม่ได้คำยากอ่ะแล้วแบบโอ้โห รัก รักเพลงนี้รักรัชโย ผมชอบ flow ท่อนนี้มากโอ้รัชโยเขียนดีมากเลยเพลงนี้นะฮะเพลงเพลงเขียนดีมากจริงๆฮะเปิดมาก็รัชโย comeback โอ้โห โอเค fantastic อะเพลงนี้นะฮะโอ้โหเปลี่ยนเพลงเป็นเงินโอ้โหเดือดนะเดือดจริงมันมากเลยครับรัชโยคือเพลงนี้แบบผมมันมากเลยผมแบบโอ้ยฟิน feel good มากเลยเพลงนี้นะฮะมันได้กลิ่นอายของเพลงทำไม่ได้จริงฮะคือแบบมันเดือดอะเฮ้ยรัชโยทำเพลงเดือดแม่งเดือดจริงด้วยน้ำเสียงด้วยท่าทางของเขานะฮะมันมันออกมาแล้วเพลงมันเลยแบบแม่งเล้าสัตว์อะแม่งเล้าสัตว์อะพร้อมมากเลยนะพร้อมตีคนมากเลยตอนนี้ ฟังเพลงนี้แล้วอยากตีคนเลย โอ้โหอารมณ์มันยังค้างอยู่นะฮะ เสียงหลงเลย สนุกอ่ะรัชโยเพลงนี้สนุกมากเลยครับโอ้โหชอบมากๆเลยนะฮะและในเพลงนะก็ยังมีพูดถึงว่าเพลงของกูเนี่ยอักขระต้องชัดเจนนะฮะเออแน่นอนนะแน่นอนรอเรือรอลิงแน่นอนอักขระชัดเจนนะมันทำให้เราฟังง่ายเว้ยเวลาเขาร้องชัดอ่ะร้องอักขระชัดเจนอ่ะมันฟังง่ายมากๆเลยแล้วคำที่เขียนอ่ะมันเป็นคำธรรมดาที่เราร้องตามได้ง่ายๆเลยเป็นเพลงที่เดือดมันสนุก
Okay.
rhyme ดี flow ดีโอ้ดีไปซะทุกอย่างจริงนะฮะสุดยอดเลยรัชโยเพลงนี้ที่เยี่ยมเยี่ยมมากๆนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพลงได้หมดนะฮะโอ้โหเดือดจริงๆนะฮะก็ถ้าใครชอบ reaction แบบนี้นะฮะขอมากันได้นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิป reaction แบบนี้ต่อๆไปนะฮะโอเคนะครับวันนี้นะครับผมนนท์ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย